มาดูกันที่พาดหัวหน้าหนึ่งครับพาดหัวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์มติชนนะครับวันนี้ผมหยิบยกเอาที่ประเด็นเรื่องของการโปรดเกล้าครับบิ๊กตู่นายกรัฐมนตรีกันยายนนั้นได้ครม.นะครับโดยจะมีการเร่งปรับด้วยกันสี่ด้านเพื่อเป็นการปรับประเทศให้รับกับ เอ อี ซี นะครับการโปรดเกล้าเมื่อวานนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปที่ กองบัญชาการกองทัพบกตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก่อนที่ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีประมาณนั้นนะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็มีพิธีรับการโปรดเกล้านะครับอย่างที่เห็นส่วนในเรื่องของตำแหน่งโผครม.นะครับเมื่อวานนั้นน่าจะมีการสื่อสารผิดพลาดเล็กน้อยนะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์พูดว่าอยู่ในเดือนกันเดือนตุลาคมแต่ว่าทางด้านพันเอกวินไทยก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะเป็นไปตามที่คสช.วางไว้ก็คือจะอยู่ในเดือนกันยายนนะครับในตำแหน่งต่างๆของโผครม.ผมมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนึ่งประเด็นนะครับด้านขวามือนะครับเป็นทางด้านของกราฟิกครับคำมั่นสัญญาแนวทางการบริหารนะครับ คำมั่นสัญญานั้นมีอะไรนะครับจะมีอยู่ห้า คำมั่นสัญญาหลักๆนะครับทุ่มเททำงานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนำความสุขร่มเย็นมาสู่ประชาชนทำให้ประเทศชาติเป็นปึกแผ่นมั่นคงและสร้างความรักความสามัคคี ลงมาข้างล่างครับตัวเหลืองๆวงกลมนั้นนะครับก็คือว่าหลังจากคำมั่นสัญญาแล้วแนวทางการบริหารประเทศครับจะตั้งครม.ภายในกันยายนปีห้าเจ็ดและก็บริหารในบทบาทที่เป็นบทบาทระหว่างรัฐบาลกับคสช.ที่จะควบคู่กันไปเนี่ยนะครับก็หาอ่านรายละเอียดได้ในหนังสือพิมพ์มติชนขยับขึ้นไปข้างบนครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับประเด็นนี้เป็นประเด็นของหม่อมหลวงปนัดดาครับเร่งเคลียร์แต่งดำขอโทษอปทนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้ได้กล่าวลงใน Facebook นะครับว่าอปทเนี่ยหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้งบฟุ่มเฟือย มีการใช้เงินหลวงนะครับนั่งเครื่องบิน First Class ดื่มไวน์ขวดละ หนึ่งแสน บาทอย่างที่พาดหัวเอาไว้นะครับโดยได้ออกมาปัดเหมารวมด่ากินไวน์นะครับขณะที่อบจ.ย้ำนะครับว่าเจ็บแต่ยอมจบเพราะว่าในที่สุดหม่อมหลวงปนัดดาก็ออกมาขอโทษนั่นเองครับ
ส่วนคมชัดลึกในหน้าหนึ่งวันนี้นะคะเช้าวันนี้ยังคงให้ความสำคัญนะคะนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า สำหรับคำมั่นสัญญานะคะประยุทธ์ยันทำงานควบคู่ถ่วงดุลเพื่อความโปร่งใสปัดคสช.ล้วงลูกยันไม่เคยคิดกำจัดใครนะคะนอกเหนือจากพาดหัวใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพนะคะโปรดเกล้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติทำพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย อีกหนึ่งประเด็นในพาดหัวใหญ่นะคะนั่นก็คือ ป๋าปิดบ้านงดอวยพรยังไม่แจ้งข้อหาวีระอันนี้เป็นสองประเด็นนะคะนั่นก็คือวันนี้ค่ะยี่สิบหกสิงหาคมวันคล้ายวันเกิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์แต่ว่าปีนี้นะคะป๋าเปรมก็บอกว่าไม่ได้เปิดบ้านสี่เสาเทเวศให้บรรดาเหล่าทัพทหารเหล่าทัพนั้นเข้าอวยพรเนื่องจากว่าขอเป็นการส่วนตัวที่สำคัญไม่อยากจะรบกวนการทำงานของเหล่าทัพนะคะนอกเหนือจากประเด็นสองประเด็นนี้แล้วนะคะก็ยังคงให้ความสำคัญเรื่องของหม่อมหลวงปนัดดาค่ะขออภัยอบจ.หลังจากที่โพสต์อัดฟุ่มเฟือยชี้มีจริงแต่ส่วนน้อยยุติแต่งดำชุมนุมนะคะสุดท้ายทุกอย่างนั้นจบลงได้เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดในประเด็นนี้กันอีกครั้งนะคะปิดท้ายกันที่ประเด็นความคืบหน้าเรื่องของตรวจซ้ำไร้เชื้ออีโบลาหญิง สี่สิบแปด ปีได้กลับบ้านแล้วนะคะขณะที่ในส่วนของคองโกนั้นป่วยตายแล้ว สิบสาม รายเจ้าหน้าที่ องค์การอนามัยโลกติดรายแรกนะคะผลของการตรวจซ้ำหญิงไทยวัย สี่สิบแปด ปีก็ไม่มีเชื้ออีโบลากลับบ้านได้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่หลายคนนั้นติดตามสำหรับเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ
อ่านะฮะก็ปลอดภัยแล้วนะครับตกลงเชื้อไวรัสอีโบลาในประเทศไทยยังคงไม่มีนะครับ
ค่ะ
ผมมาดูใน Post Today ครับหนังสือพิมพ์ Post Today วันนี้เนี่ยพาดหัวตัวใหญ่ข้างบนนะครับจะเป็นเรื่องของธีรชัยนั่งคลังนะครับก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันดีครับว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นมีการเก็งกันไว้หลายชื่อด้วยกันหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นกลายเป็นรายชื่อของทางด้านคุณธีรชัยเนี่ยนะครับภูวนาถนรานุบาลซึ่งก็ เป็นตำแหน่งที่คาดว่าจะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นมีหมายเหตุไว้ด้วยนะครับหากไม่ลงตัวหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลจะมานั่งรองนายกรัฐมนตรีและก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในพาดหัวตรงนี้ข้างล่างนิดหนึ่งนะครับเขียนว่ารายชื่อครม.เศรษฐกิจใกล้ลงตัวอดีตทูตร่วมปีติพงศ์คุมเกษตรบิ๊กตู่ให้คำมั่นลุยปราบคอร์รัปชันนะครับมันก็จะมีตำแหน่งอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับตำแหน่งอื่นๆก็อย่างเช่นนายปีติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนี่ก็จะควบอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับขณะที่รายอื่นก็อย่างเช่นนายดอนปรมัตถ์วินัยอดีตทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีนั้นก็มีสิทธิ์จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยแล้วก็มีคำมั่นของคุณของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าจะเน้นนะครับต่อต้านการคอร์รัปชันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มองด้านขวาครับด้านขวานั้นจะเป็นโผครม.ของพลเอกประยุทธ์นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าประยุทธ์หนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ครับหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลดำรงตำแหน่ง รองนายกรัฐมนตรีครับ คุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีพาณิชย์พลอากาศเอกประจินจันตองนั้นคาดว่าจะควบนะครับทั้งรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เรามาปิดท้ายที่ประเด็นข้างล่างครับเกษตรโต้ขายยางไม่ขัดศาลนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของคณะกรรมการองค์การสวนยางเนี่ยที่เขามีมติให้ขายยางแต่ว่ามตินี้ไปสวนทางกับทางด้านของกนยนะครับที่ไม่ให้ขายจึงเรื่องราวไปสู่ศาลและล่าสุดนั้นกนยก็อนุญาตให้ขายแล้วนะครับโดยเหตุการณ์เมื่อวานนี้ล่าสุดนั้นจะเป็นทางด้านของคสช.ที่อนุมัติให้ขายยางในสต็อกรัฐบาลราคาต่ำกว่าห้าสิบ ราคาต่ำกว่าการรับซื้อถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ ราคายางของนะฮะชาวเกษตรกรชาวสวนยางที่ว่าน่าจะรับข่าวดีในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีการมายื่นหนังสือนะคะบอกว่าช่วงนี้ราคายางนั้นตกต่ำอยากให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ช่วยมาดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะปิด